ไปเอาหมากข้าวโพดอ่อนมาพัด ไม่ดึงหลีออกมาโลดเนาะ ถ้าปลูกร้านที่ให้รู้อันนี้ปลูกน้อยเดียว
เห็นดอกไม้แล้วนี่เก็บไปบูชา วันศีลพี่น้องสบายดีทุกคน สบายดียามแลงๆ ไผเอาอันนี้มาถิ่มนี่เหรอ เกียงเขาเนี่ย
ไก่ ผักน่ะมีเพิ่นที่โพดเด้ มีคันได้โพดเด้ผักแม่มักเล่นนี่จะเอามาสองชนิดบ่สองสายพันธุ์บ่ อันนี้พันธุ์ว่า อันนี้พันธุ์สม ถูกต้องล่ะน้องบ่
กำลัง หุงข้าวไว้ สิผัดดอกกะหล่ำพี่น้อง
เฮาน่ะมาเลาะเบิ่งหมากแตงมันสิเป็นดอกอีกแล้ว
ซื้อโล30 บาทมาผัด เก็บอีกเทื่อหนึ่งกะเบิดพี่น้องหมากถั่ว เห็นบักซองว่านี่ว่าสิซื้อแหน่กะโพดก็ลืม ซื้อแหน่กะโพดมาเหน็บ นี่ร้อย มาลิออกแล้วร้อย นี่แบบนี้ เออ นี่ ลิหาแนวมาใส่ เอาลิแบบนี้นี่ นี่ก็แบบนี้ นี่ โอ้ มีหนอน เอาลิแล้วเก็บเอา กิลิออกติล่ะน่ะ ใบมันน่ะ แบบนี้นี่
แบบไหน
นี่ะ
แบบนี้หนอนน่
บ่ มันลิแบบนี้นี่ นี่ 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 ลิเอานี่
ไหน
มันลีบ นี่ นี่ ต้นนี้ก็เอานี่
ตาต่วนว่ามื้อวานนี้นะ ลาวเอาออกบักหลายๆ
ดึงถิ่มโลดต้นมัน
บ่แล้วมัน
ดึงถิ่ม มันใช้บ่ได้แล้ว
ดึงบ่ได้ ไอ้ไก่ยังมาหาดึง
<coughs> นี่ได้หมากนะ แม่บ่เอาก็ยัง ใช้ เออ
นี่
นี่ นี่ เอาโลด
นี่ อันนี้
ต้นน่ะก็อย่างมัน บ่เอาแต่ต้นเทิง เพิ่นพากันลงหด แตงโม สองมื้อ
อ๋อ แม่นอนเข้าบ่ โอ้ย อยากกินผัด
เดี๋ยวจั่งเอาไปผัดใส่กันกับหมู นี่ นี่ มาลิเอาต้นนี้ล่ะ นี่ นี่
มา
อันเด้นี่ เอาโลดนี่
อิ๋ว อิ๋ว อิ๋วหนอน
นี่
หนอน หนอน
เอาเบิดนี่ นี่
บ่งไว้นี่ก่อน เดี๋ยวเฮาสิไปเอากะซามใหญ่
เออ ขึ้นไปเอากะซาม นี่ โอ้ย เอามีดลงมานำเด้อ มาพันสองต้นนี่ถิ่มนี่ เดี๋ยวหลีถ่าแม่เด้อ แม่ไปเบิ่งเขาหดบักโมก่อน <laughs> กินหมากข้าวโพด ทั้งกินทั้งเว้าพี่น้อง หมากข้าวโพดคุณพี่คนสวยซื้อให้ มื้อน้องฮิรันน้องอีแท็กอยู่หดซอยมัน <coughs> ของเขาเราจนปิดขายแหละ ของเจ้ายังหด ยังหดบ่ถอยอยู่ มื้อใดสิได้ปิดขาย เฮ้ย หมากโมใหญ่แม่นเขาลักไปกินนำบ่ ผัวยายแป้นอะไรขโมยอยู่มื้อน่ะ เขาจะอยู่ให้เพิ่นไล่แล้ว เขาก็แล่นแล้วเฮ้ย ของเขาละปิดขายไปรถไถแล้ว ของเฮาบ่ได้สิได้ปิด บ่ ยังหดน้ำบ่ถอยอยู่
ไปได้น้ำมาเด้อ
หึ
แตกไปได้น้ำ
กินซอยไง เว้ย
กูดปุ๋ยเบิดปุ๋ยบ่
สบายดีพี่น้อง ทั้งบ่ได้หาสิได้ขายซะ
สบายดี
เขาปิดขายแล้ว เฮาเพิ่นยังหดน้ำหดนี่อยู่
ให้เขาเบิดก่อน เขาจะขาย
<laughs> แม่นอยู่
ขายคือของเขาบ่สุกแล้วก็บ่ไหวเลยกู
ไปละแม่ ไปได้น้ำนะ เขาก็ปิดหนีโจรเนาะ ไผเป็นหยังก็สู เขาแซวบอลอยู่บ้านหนองแต้ สิได้อยู่บ่ รถไถหนึ่งรวมกันเบิดนี่บ่ โอ้ มันบ่ทันใหญ่ละนับเลย
อย่าไปกินสี่เลย กินสี่หมากกับสี่หมาก เขาเครื่องมันตั้งตั้งอยู่
โอ้ เห็นบ่พี่น้อง มันก็กองลักหล่อนอยู่ แต่มันหน่อยเนาะ ของเฮาปลูกหน่อยเด้ หมากมันน่ะ มันก็กองลักหล่อนอยู่ บักโมมันกะบึกบืนเนาะ แล้วเบิ่งเด้ ลมหนาวเฮ็ดมันส่ำใดเจ้าว่า อีลอยมันปิดหมากข้าวโพดสิไปให้กูผัด โอ้ย หมากน้อยๆมันน่ะแพงกว่าหยัง มันบ่ใหญ่แล้ว เขาปิดถิ่มเบิดได้ น้อยๆมันหั่นเด้ โตมันบ่เป็นอีหยังน่ะ บ้า เต็มอยู่ เขาให้หลี เขาให้ปิดออกเบิดหมากน้อยๆมันน่ะ หมากน้อยๆมันน่ะ ต่วนสิอึดหยัง ไฮ่นี่บ่ได้เลยเนาะ ไฮ่นี่เนาะ เป็นสองสามหมาก หมากน้อยๆมันนั่น
ต้นเดียว ต้นเดียวนี่มันใหญ่ได๋
มันบ่ใหญ่แล้วต่วน มันหมู่ เบิ่งหมู่มันแน่ มันบ่ใหญ่แล้ว
ของกูปลูกนำหลัง โตมันน้อยนี่นะ
นี่ นี่ นี่
เออ อย่าไปหลีมันนะ ต้นละสองหมากเขาจ่งเมี้ยนน่
ะ แล้วป้าต่วน
ก็ต้นละสองหั่นแหล้ว
แล้วมันก็ตึง
นี่นะ แนวนี้มันสิตึงติต่วน นี่นะนี่ เขาเอาแนวนี้ แนวนี้ อีหยังมันสิตึง มึงดูนะ หนอนเข้าเบิดแหละ นี่นะ มันสิตึงมึงติ นี่นะ สิเอาติ สะโปมือนี่ เอาลอยเอา เขาก็เลือกเอาแบบนี้ นี่คือแนวนี้มันสิตึงติ นี่นะนี่ บ่ต่วน นี่นะนี่ น่ะ น่ะ หนอนเข้า บ้งเข้าเบิดแหละ เอ้า เขาก็หลีออกแบบนี้แหละนี่ นี่นะ ส่องๆอยู่ อีหยังสิมาใหญ่ น่ะ มึงเบิ่งดู หนอนเข้าเบิดแหละต่วน แต่ละหมากนะ ต่วน มาเบิ่งดูนี่ต่วน น่ะ นี่ เอาหลีลูกหลีนี่ โตใดมัน หั้นเด้นะ เด้นะ หมากนะ ทางหลังนะ แบบนั้นนะ ปิดโลดนะ ทางลุ่มมันนะ
มันสิเป็นในอยู่บ่
นี่ นี่ต่วนนี่ หลีดูนี่ นี่โตนี้ โตลุ่มนะ
แม่มัน
นั่นโตลุ่มนะ หลีออก ใบมันก็หลีออก
เอาอยู่นี่
นี่ หลีออก เออ หั่น หนอน มีแต่หนอน มันสิได้อีพีซัง
ป้าต่วน หนอนนี่
นี่ แบบนี้นี่ นี่แล้วก็หลีออกใบมันนี่
มันเต็มอยู่
นี่แบบนี้นี่ นี่ เขาหักออกเบิดได้ต่วนนี่นะนี่
เด้อแม่ เพิ่นแล้วหมากข้าวโพดนี่
โอ้ย ต่วน มาเบิ่งทางแท้แล้วมีแต่หนอนมึง
มันสิได้อยู่บ่
น่ะ ทางหลังน่ะหลีออก
บ่ได้ดอก เบิ่งทรง
โตเทิงนั่น โตต้นใหญ่น่ะตวน บ่ได้ดอก ปลูกหยังกะบ่พอได้พอดีดอก โอ้ย มีตั้งแต่ศัตรู
เขาเอาเบิด
นี่นะ อันแบบนี้ นี่เขาปิดออกแบบนี้นี่ มีแต่ศัตรูมารฮ้าย ปลูกหยังกะบ่พอได้พอดี นี่ แบบนี้ตวนนี่ เขาหลีออกแบบนี้ นี่ นี่ เพิ่นจ่งไว้ เขาให้หลีเบิด นี่ นั่น นี่ หมากซ้อนมันนี่หลีออกนี่ นั่นแหละ แบบนั้นแหละ ให้หลีให้เบิดยังว่า นี่ นี่
มันมีใน มันมีใน
เอามา
ต้นมันหักซะ
นั่นน่ะ ทางนี้ นี่ นี่ นี่นะ นี่ ต้นนี้กะ เพิ่นน่ะเอาแต่ใบมันออก เนี่ยมันสิมาเป็นอันนี้นะ <laughs> พี่น้อง อยากหัวเด้ ปลูกหยังกะบ่พอได้พอดี มีแต่ศัตรูมารฮ้าย แต่หนอนแต่แมง เอามาเพาะเก็บข้าวโพดได้เคิ่งซามพี่น้อง ทางนั้นบ่ทันไปเก็บ มาแล้วให้ต้นมะลิ จ่งไว้แค่ต้นละสองฝักกับต้นละฝักเนาะ โตเทิงอย่าไปเอาได้ มันมียังสองฝัก นี่แบบนี้ลอย เอาแบบนี้ นี่ นี่
แม่ นี่เลี้ยง
นี่ นี่คันแบบนี้นะ หักออก เออ มีปลายปีลี่ขี้ละลายนะ หักโลด มีแต่บ้ง อุ้ย ปิดได้เกือบเต็มคันซาม ยัง ยังเร่งน้ำบ่ถอยพี่น้องเอ้ยเนาะ สิได้รถไถหนึ่งอยู่บ่เด้ อีหยัง ลงทุนปลูกหยัง เขาเว้าบ่ เออ มันล่มอีหลีหลอเนาะ โอ้ย แนมเห็นหมากอยู่ไฮ่นี่ คันแม่นเนาะตวนเนาะ คือไฮ่นี่เบิดซุไฮ่เนาะ ก็ได้อยู่ดอกนี่ มันมีหมากอยู่พี่น้องไฮ่นี่ เพิ่นสิว่ามันสิเป็นบ่ พากันปิดถิ่มจนเบิด ตั้งแต่เลือกอันหมากกกมันพู้น มันบ่ปิดถิ่มมันก็ โอ้ย กองลอกหล่อนอยู่แล้ว
ว่าปิดถิ่มแล้วมันสิเป็น
เบิ่ง ลงไปเบิ่งบักโมน้อย
มันกูดแล้วมันก็บ่เป็นแล้ว บักโมน้อยมันก็กูบ่ให้ปิด เพราะว่ามันเป็นหมากใหญ่เบิดจังซี่ เขาปิดถิ่มจนเบิด มันละบางเบิดติ เทิงมันก็จนบ่มี มันจะปิดก็ปิดนะ มันละกูดเข้าแล้วมันก็เป็นหมาก
อันแหละ ใหญ่ไวอีหลีเนาะเฮ้ย กองลอกหล่อนอยู่เด้อ ต้วน พี่น้อง แต่ว่าพี่น้องสิแนมบ่เห็น เพราะว่ามันหากะส่ำกำปั้นบักไก่นี่นะ หลายอีหลีนี่นะ กองลอกหล่อนอยู่ ป๊าด พี่น้อง สิได้โตน้อยแล้วนี่นะ หมากกองลอกหล่อนอยู่นี่ อย่าไปหาปิดมันนะ โจ๊ะเลยบาดนี้นะ หมากหลายอีหลี กองลอกหล่อนอยู่ อันแหละ สองไฮ่นี่พี่น้อง กองลอกหล่อนอยู่หมากมันน่ะ ส่ำกำปั้นบักไก่ บักไก่นี่พี่น้อง กำปั้นผู้ใหญ่ก็มีเนาะ เห็นบ่ <coughs> หลาย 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 มีทุกขุมเลย โตนี้จักสิได้เดือนใดเด้อ จักสิเป็นเดือนใดเด้อ ยังน้อยเนี่ย ซุมนี้ยังว่าเริ่มแล้ว ใกล้แล้ว สองไฮ่เนาะ เสียแต่น้อยโพด อันนี้พังคาขุมโตนี้ เหน็บในคาขุม เออ แม่นนะเฮ้ย ของเขาบ่ได้ปิดเนาะ เออ คิดว่ามันสิเป็น มันผัด คิดว่ามันสิเป็น มันผัดกลับมากูดหั้นเด้ เออ ได้บักโมสองไฮ่พี่น้องเอ้ย กะหั้นกะ ไฮ่นี่กะน้อยเดียวนะ ฮอด 10 20 ไฮ่อยู่บ่นี่ ไฮ่น่ะเบิดแล้วไฮ่น่ะ บักโมน้อยหลายอีหลี อันนี้กองลอกหล่อนอยู่ <coughs> ป๊าดทิ หมากนี่ตั้งสงกอยู่ แนวนี้มันกะเป็นตาลำอยู่ดอก
เอาออกแล้วหน่อยหนึ่ง
โอ้ย บิดนะเฮียงเด้
บ่บิดมันก็บ่ใหญ่คือเก่า มันฝาแฝด
คือเหี่ยวไวแท้ๆนี่วะ
มาทางนี้ให้กองหลอนๆเลยบักโม
นี่เอาออกรถอันนี้นะ
ไส เครือไม้น่ะ เครือมันบ่ได้มีได๋
บ่ได้มีเด้
หมากน้อยตัวนี้
มันบ่ได้แล้วนั่นน่ะ
ป
ลายมัน อยู่ปลายมันพุ้น มันสิใหญ่
โอ้ย หน่วยขี้ดินละ ไอ้ที่จ่งมันยังบิดเบี้ยวอยู่ เอา คันบ่ถือเอา
คันบ่ถือเอาบาดนี้
แล้วบิด
บิดผ้าแกงถิ่มอันเลย
เอ้า แนวใดก็เบิ่งแน่กลัวหั่นน่ะ
กินได้
กินได้ไหม
<laughs> กินได้อะไร ต้มนี่นะ นี่นะ อันนี้
เอาไปเก็บไว้หั่นว่า แค่ก็ไปเหยียบถิ่ม
อย่างมัน คะแนนมันมีหมาก
หมากบิดหมากเบี้ยว โอ้ย
น้องแนวลมเนาะ เฮาบ่ได้ใส่ยาหั้นนะ เรื่องของเรื่องกะ มันก็มันสิบ่อยากงามนะ หมากมันน่ะ เฮาบ่ได้ฉีดยา มาเห็นสองไฮ่นี่ โอ้ย อีหยังคือเหี่ยวนี่นี่บ่ เหี่ยวแฮงอีหลีนี่นะ มาเห็นสองไฮ่นี่ ค่อยมีอันกำลังใจแน่ แต่ว่ามันน้อย หมากกองหลอนๆอยู่พี่น้อง กำลังใหญ่ น้องสละลงมาเองเนาะ กับลูกชายเพิ่น กับสามี